สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับใน channel YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเข้ามาแล้ว รบกวนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ครับจะนำข่าวอัปเดตของ 2 เหยี่ยวข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ อย่างเจมส์ เพียร์ซแล้วก็เดวิด ออนสตีนครับที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเจเรล ควอนซาความคืบหน้าสัญญาของเฟอร์จิล ฟาน ไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์รวมถึงแบ็คขวาคนใหม่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะดึงใครเข้ามาครับเมื่อต้องเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไปให้กับเรอัลมาดริดนะครับ อ่ะมาเริ่มเนื้อหาในคลิปนี้กันก่อนเลยดีกว่า เริ่มต้นที่จาเรล ควอนซากันก่อน ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับจาเรล ควอนซาตกเป็นข่าวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าอีกแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อนครับนิวคาสเซิลก็เคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวควอนซาให้กับลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับแต่ถูกลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธกลับไปครับและจากนั้นนิวคาสเซิลก็เบนเข็มไปให้ความสนใจโจโกเมสแทนและก็มีการตกลงค่าตัวกันได้ด้วยที่ 45 ล้านปอนด์และก็จะมีดีลที่คาบเกี่ยวกันก็คือแอนโทนี กอร์ดอนมาลิเวอร์พูลในค่าตัว 75 ล้านปอนด์ แต่อย่างไรก็ตามครับในดีลนั้นเนี่ยข้อตกลงมันถูกยกเลิกไปครับเนื่องจากนิวคาสเซิลต้องการหาเงินให้เพียงพอต่อกฎ PSR ให้ก่อนถึงเส้นตายครับและพวกเขาก็ได้ขายเอเลียต แอนเดอร์สันไปให้กับทาง Nottingham Forest ในค่าตัวราวๆ 45 ล้านปอนด์พอดิบพอดีเลยครับฉะนั้นแล้ว การขายกอร์ดอนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขายให้กับลิเวอร์พูลต่อไปและดีลที่ โจโกเมสกับทางนิวคาสเซิลก็ถูกล้มเลิกไปด้วยนะครับอ่ะมาทีนี้ อย่างที่เรียนไปควอนซ่าก็กลับมามีข่าวกับนิวคาสเซิลอีกครั้งแต่ทีนี้เจมส์ เพียร์ซเขาได้อัปเดตแล้วครับ เขาได้อัปเดตว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวควอนซ่าออกไปครับถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าควอนซ่าเนี่ย จะเป็นส่วนสำคัญในแผนการทำทีมของอาร์เน่อ สล็อตในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งฤดูกาลนี้ทางควอนซ่าถึงแม้จะลงเล่นไปเพียง 22 นัดทุกรายการแต่การพัฒนาการของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆจากที่ฟอร์มหลุดในเกมเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับแต่จากนั้นเขาก็ค่อยๆปรับตัวครับถึงแม้จะไม่ได้ลงสนามบ่อยครั้งนะครับแต่เขามีทัศนคติที่ดีครับและพร้อมที่จะเรียนรู้ ซึ่งควอนซ่ากับลิเวอร์พูลก็เพิ่งต่อสัญญากันไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีก่อนนะครับแล้วก็เซ็นกันยาวเลยครับจนถึงปี 2029 อ่ะ ทีนี้ก็ถือว่าตัดมาได้แล้วนะครับสำหรับการปล่อยตัวของควอนซ่าซึ่งล่าสุดเองควอนซ่าก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษนะครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เจอกับแอลเบเนียแล้วก็แลตเวียครับแต่2เกมเนี้ยควอนซ่าก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับจบข่าวของควอนซ่าไปถือว่าชัดเจนนะครับ อ๋อยังมีอีกนิดนึงทีเนี้ย มีข่าวกับทางจาเรต แบรนด์เวดด้วยครับกองหลังของเอเวอร์ตันนะครับซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยตั้งค่าตัวของแบรนด์เวดไว้ที่ 60 ล้านปอนด์นะครับก็ไม่แน่นะครับว่า ทางแบรนด์เวดเนี่ยจะมีโอกาสได้ข้าม มายังลิเวอร์พูลหรือเปล่า ข้ามสวนสาธารณะ สแตนลีย์พาร์คหรือเปล่า เราดูกัน มาถึงสิ่งที่เดวิดออนสตีนได้อัปเดตด้วยนะครับ คือเดวิดออนสตีนต้องบอกก่อนว่าเขาจะเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้ เข้าไปซักถามครับ มาตั้งคำถามแล้วออนสตีนก็จะตอบนะครับ ซึ่งมันมีข่าวที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลประมาณ 3 อันครับ แล้วก็จะมีข่าวของอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยที่ออนสตีนก็ได้แย่ๆไว้ เริ่มที่อีซักกันก่อนดีกว่าไหมมา คือมีแฟนบอลถามว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแทบทุกสโมสร แล้วมีสโมสรไหนบ้างที่สามารถจ่ายค่าตัวตามที่นิวคาสเซิลเรียกร้องได้จริงๆ ค่าเหนื่อยของนักเตะหลายคนที่ถูกพูดถึงในฐานะตัวแถมเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะสูงเกินโควต้าทางการเงินของนิวคาสเซิลไปหรือเปล่า อันนี้ก็สิ่งที่แฟนบอลได้ถามนะครับ ซึ่งออนสตีนก็บอกนะครับว่าอย่างแรกเลยครับ ตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยได้ยินข่าวว่านิวคาสเซิลต้องการทำดีลแบบแลกเปลี่ยนนักเตะเลยนะครับ นั่นอาจเป็นกลยุทธ์ของสโมสรอื่นที่พยายามโน้มน้าวให้นิวคาสเซิลเนี่ยยอมปล่อยอีซัก แต่ออนสตีนได้สงสัยว่าผู้บริหารของนิวคาสเซิลเนี่ยจะสนใจแนวทางนี้จริงๆหรือเปล่า สำหรับกรณีของอีซักนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีความต้องการที่จะขายไปเลยนะครับอีซักยังมีสัญญาเหลืออีก 3 ปีจนถึงช่วงซัมเมอร์ในปี 2028 นะครับ และอย่าลืมว่านิวคาสเซิลทุ่มเงินมหาศาลทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยของอีซักไปแล้ว ดังนั้นคงต้องมีข้อเสนอที่สูงเอามากๆ ถึงจะทำให้นิวคาสเซิลยอมพิจารณา เรารู้ว่าทุกนักเตะเนี่ย ทุกคนมีราคาของตัวเองครับ และถ้าใครยื่นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลหรือสูงกว่าราคา การตลาด บางทีนิวคาสเซิลอาจจะต้องคิดหนัก เรารู้ว่าอีซักได้รับความสนใจจากหลายทีมครับ รวมถึงอาร์เซน่อลและลิเวอร์พูล แต่ณตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่ามีการติดต่ออย่างเป็นทางการระหว่าง 2 สโมสรเลย ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซน่อลกับนิวคาสเซิลหรือลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลก็ตาม ตอนนี้นิวคาสเซิลไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องการขายทางอีซักครับ และยังไม่มีสัญญาณจากตัวนักเตะว่าต้องการย้ายออก น่าเสียดายสำหรับแฟนบอลนิวคาสเซิลนะครับ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ก่อนและระหว่างตลาดซื้อขายรอบหน้า เพราะอีซักเป็นเป้าหมายสำคัญของหลายสโมสร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เล่นให้กับนิวคาสเซิลในฤดูกาลหน้า โดยเฉพาะถ้านิวคาสเซิลได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็มีข่าวเป็นข่าวของอีซักครับ ก็สรุปก็คือ ออนซีนบอกว่านิวคาสเซิลไม่มีความคิดที่จะขายและอีซักเองก็ไม่ได้แสดงสัญญาณว่าอยากย้ายออกจากนิวคาสเซิลซึ่งถ้านิวคาสเซิลจะขายจริงๆก็คงจะเป็นข้อเสนอที่มันก้อนโตเลยครับ เพราะว่านิวคาสเซิลได้ทุ่มเงินและก็ค่าสัญญาให้กับอีซักไปแล้ว ทีนี้มา เรื่องต่อมาครับ มีข่าวอะไรเกี่ยวกับเฟอร์จิล ฟาน ไดค์แล้วก็โมฮาเหม็ด ซาลาห์บ้างครับ ออนสตีนบอกครับว่าอย่างที่เคยพูดไปในช่วงสัปดาห์หรือเดือนที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลยังคงมีความมั่นใจว่าทั้งสองคนจะต่อสัญญาใหม่ได้นะครับและมันเป็นเพียงเรื่องของการรอเวลาเท่านั้นครับแม้ว่าจะมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ในช่วงฤดูกาลนี้ก็คือการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าความมั่นใจของลิเวอร์พูลในเรื่องนี้จะลดลงนะครับ ขณะเดียวกันคำถามที่เชื่อมโยงกันก็คือถ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายออกจากทีมจะเพิ่มโอกาสที่ฟานไดค์และซาร่าได้รับค่าเหนื่อยใกล้เคียงกับที่พวกเขาต้องการหรือเปล่าครับ หรือว่าสโมสรรอให้เทรนต์ตัดสินใจก่อนจึงจะยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับซาร่าและฟานไดค์ คำถามนี้น่าสนใจเขาจะหมายถึงประมาณว่าพอไม่ได้ต่อกับเทรนต์แล้วนะครับลิเวอร์พูลจะนำเงินส่วนที่จะต่อกับเทรนต์เนี่ยมาทุ่มให้กับทางฟานไดค์หรือว่าซาร่าหรือไม่ ทีนี้มาฟังคำตอบของออนสตีนครับ ออนสตีนบอกว่าตัวเขาเนี่ยคิดว่าลิเวอร์พูลมีความชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ของเทรนต์มาสักพักแล้วครับ เมื่อเทียบกับพวกเราที่อยู่วงนอกเนี่ยดังนั้นตัวผมเองไม่คิดว่าจะมีผลกระทบมากนักต่อการเจรจากับซาร่าและฟานไดค์ กรณีของนักเตะแต่ละคนครับจะถูกพิจารณากันแยกย่อยไปครับโดยใช้เหตุผลที่มันลึกเนี่ยในการโยกย้ายงบประมาณเพียงอย่างเดียว ผมเข้าใจในมุมมองของคนที่ถามมาครับแต่ผมไม่คิดว่าการที่ลด ค่าเหนื่อยของเทรนต์ที่จะต้องไม่เสียไปเนี่ยแล้วนำเงินส่วนนี้โยกมาให้ฟานไดค์กับนิวคาสเซิลเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับและส่วนตัวแล้วออนสตีนคงแปลกใจว่าถ้าลิเวอร์พูลเพิ่งรู้เรื่องของเทรนต์แล้วรีบไปยื่นข้อเสนอใหม่ให้2คนนั้นเนี่ย เป็นแบบที่ค่าเหนื่อยตามที่ทางฟานไดค์หรือว่าซาร่าต้องการเนี่ยมันคงจะแปลกๆแล้วเลยครับ ตัวออนสตีนบอกว่าตัวเขาคาดว่าสโมสรและนักเตะจะตัดสินใจเรื่องของตัวเองโดยไม่ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับก็สรุปเลยครับ ไม่ใช่นะครับที่จะบอกว่าเมื่อไม่ต่อสัญญากับเทรนต์และจะนำเงินส่วนของเทรนต์เนี่ยมาโปะให้ทางฟานไดค์หรือว่าซาร่าตามที่2นักเตะคนนั้นน่ะเรียกร้องคงไม่ใช่แบบนั้นและทางลิเวอร์พูลก็คงจะรู้อะไรเนิ่นๆเกี่ยวกับเทรนต์มาสักพักแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมารู้ตอนที่ข่าวออกมาว่ากำลังจะเสียเทรนต์ไปนะครับ ต่อมา กับคนที่จะมาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยคิดว่าเป็นไงบ้างครับหรือว่าลิเวอร์พูลจะลงทุนในตำแหน่งอื่นๆและให้คอนเนอร์แบรดลีย์ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงโดยมีจาเรลคอนซ่าและโจโกเมสคอยเป็น backup ออนสตีนบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าตอนนี้ตัวเขาคิดว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญมากกว่าแบ็กขวานะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่มีตัวเลือกที่พูดถึงนะครับแต่ยังมี โอกาสในการซื้อเข้ามาด้วยคือจะบอกว่า โอกาสในการซื้อแบ็กซ้ายเนี่ยมันง่ายกว่าที่จะหาแบ็กขวาเข้ามาใหม่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเทรนต์ย้ายออกพวกเขาจะไม่หาใครมาแทนที่ในซัมเมอร์นี้นะ แต่ตัวเขาเนี่ยแค่ไม่รู้ว่ามันเป็นภารกิจหลักของลิเวอร์พูลณตอนนี้หรือเปล่านอกจากนี้นะครับมันยังมีความเป็นไปได้ว่าไม่แอนดี้โรเบอร์สันหรือว่าคอสตาซิมิกัสเนี่ยคนใดคนหนึ่งจะย้ายออกจากทีมครับเพื่อเปิดทางให้ลิเวอร์พูลเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายและตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้มากกว่าแบ็กขวานะครับอันนี้คือสิ่งที่ทาง เดวิดออนซินได้ พูดไว้นะครับ ส่วนคนที่ มีข่าวกับลิเวอร์พูลเหมือนกันอย่างดีนเฮาเซนเนี่ยคือเป็นคำถามจากแฟนบอลเชลซีนะครับเขาบอกให้อัปเดตเกี่ยวกับเชลซีเรื่องของดีนเฮาเซนทิยานี่ไรเดอร์ปีกซ้ายและกองหน้าหน่อยได้ไหมที่เชื่อมโยงกับเชลซีนะครับแต่ผมจะพยายาม ดึงเข้ามา ให้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลเพราะว่าเฮาเซนเนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเหมือนกัน ออนซีนตอบ ไปยังแฟนบอลเชลซีแบบนี้ครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยชอบเฮาเซนมากนะครับและก็มีอีกสโมสรที่สนใจเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าเฮาเซนเองจะใฝ่ฝันถึงเรอัลมาดริดครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นนะครับค่าฉีกสัญญาของเฮาเซนกับบอร์นมัธในซัมเมอร์นี้อยู่ที่50ล้านปอนด์ ซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีมที่ต้องการตัวเขาเลยครับบางที อาจจะพยายามจ่ายมากกว่านี้ก็ได้เพื่อให้ส่วนแบ่งเนี่ยมันจ่ายเป็นงวดๆได้แต่ท้ายสุดแล้วการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเอง อันนี้ก็เชื่อมมายังเชลซีก่อนนะครับปีกอองตวนเซเมนโยก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเช่นเดียวกันแต่ทางเซเมนโยเนี่ยไม่มีค่าฉีกสัญญาครับดังนั้นหากมีการย้ายทีมก็น่าจะเป็นการปล่อยที่ทำลายสถิติค่าตัวของบอร์นมัธเลยนะครับและต้องการค่าตัวที่สูงกว่า65ล้านปอนด์ซึ่งแพงกว่าที่สเปอร์เนี่ยเคยมาซื้อโดมินิกโซลันกี้จากบอร์นมัธด้วยค่าตัวเท่านี้แล้วนะครับ หากทั้งสองคนนี้ย้ายออกไปก็ไม่แน่ว่าเคอร์เคสจะต้องตามไปด้วยแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งยังอยู่ซึ่งน่าจะเป็นเซเมนโยเคอร์เคส ก็น่าจะถูกขายออกไป อันนี้ก็คือสิ่งที่ออนซีนได้พูดไว้นะครับส่วนอดีต คนที่เคยมีข่าวกับเราแล้วกันมาตินซูบิเมนดี้มีแฟนบอลถามว่าข่าวลือกับเรอัลมาดริดเป็นไงบ้างออนซีนบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ต้องการจะลดความน่าเชื่อถือจากรายงานจากแหล่งอื่นนะแต่ส่วนตัวแล้วตัวเขาเองไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยครับอาร์เซนอลคาดหวังว่าซูบิเมนดี้จะย้ายมาร่วมทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าดีลนี้เสร็จสิ้นแล้วหรือยังแต่ทางอาร์เซนอลเนี่ยทำงานมาสักพักแล้วโดยตั้งเป้าว่าจะดึงซูบิเมนดี้เข้ามาครับอาร์เซนอลเนี่ยมีการทำงานหนักครับเพื่อที่จะดึงทางซูบิเมนดี้เข้ามาตั้งแต่สมัยที่เอดูเป็นผอ.กีฬาของอาร์เซนอลนะครับจนตอนนี้ซึ่งจะมีคนใหม่เข้ามาก็คาดว่าจะได้รับข้อมูลช่วงต่อจากเนี่ยคนเก่ามาแล้วก็จะทำงานต่อเนื่องกันเลยครับเพื่อที่จะดึงทางซูบิเมนดี้เข้ามาเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมให้ได้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะผมดูก่อน เลียมดีแลบไหมคนนี้ก็ถือว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ฝีเท้าดีเลยนะครับตัวใหญ่จบสกอร์ดีของอิปสวิชทาวน์ ออสตินบอกว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนครับทางสำหรับเลียมดีแลบนะครับเพราะยังมีหลายปัจจัยที่ต้องตัดสินใจครับเช่นเชลซีและแมนยูจะไปได้เล่นฟุตบอลยุโรปหรือไม่และถ้าได้พวกเขาจะได้เล่นรายการไหนอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าดีแลบน่าจะได้ย้ายไปทีมใหญ่แน่นอนไม่ว่าอิปสวิชทาวน์จะสามารถอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกหรือไม่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ผมมาอัปเดตจาก2เหยี่ยวข่าวที่มีความน่าเชื่อถือให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็จบในคลิปนี้แล้วครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับคิดเห็นกันยังไงบ้างเรื่องของ เฟอร์จิล ฟาน ไดค์แล้วก็เทรนต์ไม่ใช่เทรนต์สิโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ยังอยากให้เฟอร์จิล ฟาน ไดค์แล้วก็โมฮาเหม็ด ซาลาห์ได้อยู่กับทีมต่อไปนะครับส่วน เรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ จะเกิดขึ้นอะไรเนี่ยเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ครับมันเป็นวิถีทางของ นักฟุตบอลอาชีพรวมถึง พนักงานบริษัทการทำงานทั่วไป คุณก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมไปจน ตลอดชีวิตการทำงานคุณหรอกครับคุณก็ต้องไปหาที่ใหม่ที่มัน มี สิ่งที่เร้าใจมากกว่าหรือเป็นสิ่งที่คุณต้องการใฝ่ฝัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ